สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับคุณพ่ออีกแล้วนะครับใน Crazy Daddy's Things นั่นเองนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเรามาเล่นกันในโหมดไหนดีนะฮะมี Gun Game Team Fight นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้มาเล่นกันในโหมดนี้แล้วกันนะ โอ้ ได้ Scrap Yard นะฮะ เป็นแมปที่ค่อนข้างใหญ่และเป็นสี่เหลี่ยมมากเลยนะ อ้าว มา การเกมเช่นเดิมนะครับ ก็คือปืนเขาให้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ชนะอันนึงก็จะเปลี่ยน อ่ะ คิวได้หนึ่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ปืน จนครบทุกอาวุธก็ชนะนะฮะ สำหรับการเล่นเป็นทีมก็ถ้าทีมได้คะแนนครบยี่เอ่อหกสิบก่อนเนาะก็ชนะไปเลย หรือว่าถ้ามีคนได้อาวุธสุดท้ายนะฮะ ก็จะชนะเช่นกันเนาะนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ยิงแล้วก็จะเปลี่ยนอาวุธนะฮะ แม่หายหมดเลย โอ้ ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคเฮ้ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ไปซะเอ้ยอุ้ยอยู่ใกล้เกินอ้าวอยู่ใกล้เกินนะ โอ้อืมไปเรื่อยๆนะครับแม่หลบเข้าไปก็อืมนี่แน่เอ้ยยิงไม่โดนเอ้ยอืมโอ้ปืนนี้ต้องไอ้ยาแต่ก็โดนไปแล้วนะ <laughs> อืม
Targets in sight!
โอ้โหยิงไม่ค่อยโดนเลยนะวันนี้ อาจจะเป็นท่านั่งที่เปลี่ยนไปด้วยนะโอ้ยลืมไปนะ sniper แล้วเอ้ยอะโดนไหมอืมอีกสักโดนหนึ่งได้ไหมอ้าวไปแล้วแม่ อยู่ฝั่งไหนกันอยู่ฝั่งนี้ละ วิ่งมาแล้วฮะอึ๊บอือหือ อืมนี่มันต้องอย่างนี้นะฮะ
Contact with enemy.
นี่แน่ เดินเข้าไปแล้วก็ยิงไปด้วยเลยนะ สไตล์ขาโหดนะฮะ ไม่มีถอยไม่มีหลบนะ เราต้องการคะแนนที่เร็วนะครับ ไอ้ นี่มาสุดท้ายแล้วอ้าว หายไปไหนเนี่ย โอ้อยู่ไกลลิบโลกเลยนะ โอ้คุณพ่อวิ่งมาราธอนเลยตอนนี้ อืม เอ้ยชาเรียบร้อยนะ รังแกผู้หญิงอีกต่างหาก อืม
Enemy in sight.
อืม เต็มเต็มเลยอ่ะ ถ้าแบบ กระเด็นหงายเลยนะ อ้าวมานะครับเป็น เอ็ม วี พี ในแมตช์แรกนี้นะฮะ เดี๋ยวดูแมตช์ต่อไป มาคิวไปสิบเก้าเนาะ มาดูซิจะได้แมปไหนนะฮะ อ้าวรอบนี้ได้นุกทาวนะฮะ โอ้มีคน เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยนะ อีกสองคนสี่สิบแปด ห้าสิบสองนะฮะ ดูว่าเราจะไล่เขาทันไหมนะฝีมือน่าจะเขาน่าจะไร้กาจอยู่นะฮะเดี๋ยว มา ดูว่าจะได้อีกไหมนะ ขอให้ได้นะ
Enemy contact.
ไอ้ยะ อุ้ยโหเอ้ยแม่ เราช้ากว่าเขานะฮะ จังหวะแม่เขายิงก่อนเรานิดเดียว นะผิดพลาดเล็กน้อยเอามาไม่เป็นไรไปต่อเลยนะ อยู่กันตรงนู้นนะ อืม โอ้โห แม่ นึกว่าจะต่อได้นะ โดนคนทั้งหลังที่ซ้อนอยู่ยิงเลย มาไม่เป็นไร อื
Enemy contact.
มเกือบ อืม แม่เขาอยู่กันฝั่งนู้นนะ เอา โอชา แม่ แม่รอบนี้อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะ ดูทรงแล้ว เฮ้ย อืมอืมแม่ เอ้ย ทุกทีเลยอะ หันฝั่งหนึ่งนะครับ ยิงมาอีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้
Targets in sight!
อยู่กัน อืม ใจเย็นๆ แหม ยังไม่ได้หันเลยยิงแล้ว อ่า ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป เอ้ย อืม นะ ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ ศัตรูออกมาจากฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลย ไอ้ โดนซะนะ อ่า ตอนนี้เขาออกมาจากฝั่งนู้นละ ไอ้ มาคุณพ่อลุยแล้ว ไม่โดนอะไรเลย
I'm down!
อ้าว หายด้วย อืม เอ้ยกระสุนหมด อืม โหเอ้ย ใจร้อนนะฮะ กำลังแบบ อืม ใจร้อนเกินไปหน่อยนะ อยู่ฝั่งไหนกัน อยู่นี่ไง อยู่นี่กันไง นี่แน่ มา วิ่งแล้ว อืมโอ้ มีคนใกล้แล้วเหมือนกันนะฮะ ดูซิว่า อ่า ดูซิว่าใครจะได้ก่อนนะ โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวเองอ่ะ อืม เสียดาย พลังเขาจะหมดแล้ว ไปซะ นี่ ระเบิดแล้วเหมือนกันนะสิ นี่ มา อ้า เรียบร้อยนะ อืม โอ้โห แบบว่าติดติดกันนะ โชคดีมากเลยอ่ะ โอ้โห แหม่ เราก็เสียวว่าเขาจะได้ที่หนึ่งกันไปก่อนนะ อือ เยี่ยมเลย อ้าว แต่ตกลงว่าเรา อ๋อ คะแนนเท่ากันนะ แม่ หนึ่งเก้าหกศูนย์เท่ากันแต่ เราไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี นะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คะแนน เท่ากันนะ อ๋อ เราคิวไปที่ สิบเจ็ด เองนะ เขาคิวไป ยี่สิบ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในรอบสุดท้ายนี้นะครับ มา ได้นุกทาวอีกแล้วนะฮะ มา อีกสักรอบ ดูสิผลจะเป็นยังไงนะฮะ แม่รอบวันนี้วันนี้ค่อนข้างดีนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ารอบสุดท้าย จะดีเหมือนอีกสองรอบหรือเปล่านะ ไปได้มา โอ้ คนอื่นวิ่งไปทางนู้นหมดเลยนะฮะ
Enemy in sight.
เรียบร้อยไปหนึ่ง อุ๊ย หืม โอ้ย แหม ยิงไกลไม่ดูใกล้ โดนเลย อุ๊ย อืม โอเค ต่อได้ไหม ได้ ไปเรื่อยๆนะฮะ แม่ โอเค เราไปเรื่อยๆนะ เอ้ย อื้อหือ แม่เห็นอยู่ว่าโดนยิงนะ แต่ขาแข็งนะ มั่นใจไปหน่อยนะ เฮ้ย โอ้ย อื้อหือ โอ้ นิดเดียว โอเค แม่ ยิงโดนแต่ไม่ตายนะ นี่เนี่ยตายเลยนะ ระเบิดไปด้วยเลย อืม แม่ เอ้ย โถเอ้ย ไปโดนทางนู้นนะ โห อาวุธเขาขึ้นเร็วมากอะ่ะ เขาจะชนะแล้วว่า อืม เป็นมนุษย์สีเขียวนะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างโอเคเลยอะ่ะ
Enemy in sight.
เก่งเลยแหละนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะ ต้านทานไว้อยู่ไหมนะ นี่มนุษย์ยักษ์คนนี้นะ โอ้โห แม่ นึกว่าได้สองคนนะ ไม่เป็นไรสายโหดอย่างเราก็ต้องตายบ่อยเจ็บบ่อยเป็นธรรมดานะ โอ้โห แม่ มาได้สองแล้วนะ เอ้ย
Contact with enemy.
เอ้ยเขาหลบเข้าไปก่อนนะ เอ้ยไม่โดน เออ กะแล้วเชียว แม่ อุ้ย คนนั้นเขาได้ระเบิดแล้วอะบาซูก้าแล้วอะ อืม อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งรีบนะฮะ เอ้ย แม่ ยิงมั่วไปหน่อยนะ โอ้ยโอ้โห โอ้ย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  โอเค เราเบรก เบรกเขาได้นะ ลุ้นกันมากแล้วเนี่ย เอ้ยมา ดวลกันละเอ้ย เอ้ยอืม แม่เฮ้ย กำลังหลบพอดีเลย อืม สงสัยจะแพ้นะฮะ นอกจากปาฏิหาริย์ที่เราจะ ทำได้สองอาวุธพร้อมกันนะ เอ่อตอนนี้เขายังก็ยังยังไม่จบนะ ยังพอมีเวลาอยู่เออเราวิ่งแล้ว โอ้โธ่ อือนิดเดียวจริงๆนะฮะ อือหือ โอ้ยจริงๆฝั่งเราก็มีมีคน อาวุธสุดท้าย มีเรากับอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะ โอ้โหนิดเดียวนะฮะ อือหือ แม่ เกือบเกือบแล้วนะนิดเดียวนะฮะโอ้ยังเป็น เอ็ม วี พี อยู่นะ คิวไปสิบหกนะฮะ นิดเดียวอ่ะ เสียดายมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Gun Game Team Fight ในวันนี้นะครับ แหมคุณพ่อก็เกือบจะได้แล้วนะที่หนึ่งสามครั้งเนาะเสียดายมากเลยนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่นะฮะ ถ้าใครชอบเล่นในโหมดนี้นะฮะสายโหดทั้งหลายนะฮะ โหมดนี้มันมากเนาะ ก็ เล่นกันได้เลยนะฮะ ส่วนในรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในเกมไหนหรือว่าเราจะมาทำอะไรกันก็ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณพ่อขอตัวลากันไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย